บอยศิริชัยนะฮะ ผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อยนะฮะ เพิ่นปล่อยซิงเกิลใหม่ แฮงแยงแฮงงามหมู่เจ้าค่ะ แดนกระจายนะฮะ โอ้โห แดนแบบสับๆ นะฮะ บอยศิริชัยออกสเต็ปนะฮะ ในซิงเกิลใหม่ แฮงงาม โอ้ แฮงแยงแฮงมีงาม ขออภัย <laughs> เว้าสองรอบก็ยังผิดสองรอบหมู่เจ้าขานะคะ กาแฟมาทำงานเหมือนเดิมนะฮะ ซิงเกิลนะฮะ แฮงแยงแฮงงามหมู่เจ้าขา งานนี้หมู่เจ้าขา FC กดไลค์กดแชร์กันรัวๆ นะฮะ ล่าสุดเพิ่งปล่อยไปมื้อเช้านี้นะฮะ 4-5 ชั่วโมงแล้วนะฮะ สิใกล้ 100,000 วิวแล้วหมู่เจ้าขา บ่ธรรมดาเด้นะฮะ ปล่อยไปบ่กี่ชั่วโมงนะฮะ ได้หลายปานนี้นะฮะ ตอนนี้ติดเพลงมาแรงนะฮะ โอ้โห ในยูทูบเป็นที่เรียบร้อยหมู่เจ้าขา นะคะ บอยศิริชัยเด้อหมู่เจ้าขา แฮงแยงแฮงงาม เลิศ เลิศ เลิศ